วิชาความคิดสร้างสรรค์ทางศิลปะ จัดทำโดย อาจารย์อัชราตั้งพรประเสริฐ ภาพยนตร์แอนิเมชันนี้จัดแสดงโดย บาส 1/1 วิจิตรศิลป์ นักแสดงคนที่สอง กมลวรรณ 1/1 วิจิตรศิลป์ นักแสดงคนที่สาม กัน 1/1 วิจิตรศิลป์ นักแสดงคนสุดท้าย ปลา 1/1 วิจิตรศิลป์ สวัสดีครับ ผมบาสเอง วันนี้มาเข้าสู่การเรียนองค์ประกอบของความคิดสร้างสรรค์นะครับ เพื่อนๆครับ ผมตกในสถานการณ์ปัญหาที่จะต้องคิดท่าทางถ่ายภาพให้โดดเด่น ผมใช้ความคิดสร้างสรรค์มาดูกันเลย
เอาเตรียมท่ากันหน่อย เตรียมตัวถ่ายรูป 1 2 3สวัสดีครับ ผมนักข่าวจากช่องสามสาว ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ คุณบาส ทำไมคุณบาสถึงได้มีท่าทางในการถ่ายรูป 3-4 ท่า ในขณะคนอื่นไม่มีท่าอะไรเลยครับผม <coughs> ผมบาสเองนะครับ ที่มีท่าทางถ่ายรูปเยอะขนาดนั้น เพราะว่าผมเรียนวิชาความคิดสร้างสรรค์ของอาจารย์อัชรา ความคิดสร้างสรรค์สอนให้เราคิดแปลกแตกต่าง มีท่าถ่ายรูปที่ไม่ซ้ำใครนะครับ จุจุจุวันนี้บาสจะมาแนะนำองค์ประกอบของความคิดสร้างสรรค์ประกอบไปด้วย 4 องค์ประกอบนะครับ 1. ความคิดริเริ่ม 2. ความคิดคล่องแคล่ว 3. ความคิดยืดหยุ่น และ 4. ความคิดละเอียดละออความคิดริเริ่ม หมายถึงความคิดริเริ่มทำคนแรก สร้างสิ่งใหม่ สร้างสิ่งแปลก สร้างในสิ่งที่ไม่เคยมีใครคิดทำมาก่อน ก็เหมือนกับผมนะครับ นำเสนอโดยการบิน ไม่มีใครทำแบบผมนะครับ ตัวอย่างการคิดริเริ่มสร้างสรรค์สิ่งใหม่คนแรกนะครับ เช่น แจ็คหม่าผู้ก่อตั้งอาลีบาบา คิดริเริ่มทำการค้าขาย โดยคนจีนสามารถขายของไปได้ทั่วโลกเลยครับ การคิดสร้างสรรค์โทรศัพท์ไอโฟนโดยสตีฟ จ็อบส์ ตัวอย่างของการสร้างสิ่งใหม่ มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก สร้าง Facebook มาดูตัวอย่างอื่นกันบ้าง ใครน้อคิดดินสอคนแรกนะ หรือจะเป็นการสร้างดินสอกด คือการรวมกันระหว่างไส้ดินสอทำให้เล็กลง แล้วก็มาใส่กับปอกดินสอ
ตัวอย่างต่อไปคือการนำของเดิมมารวมกันเป็นสิ่งใหม่ เรานำเมล็ดพืชกับกระดาษมารวมกันสร้างเป็นกระดาษห่อของขวัญ เมื่อใช้เสร็จนำกระดาษฝังกลบด้วยดินและรดน้ำจะกลายเป็นต้นไม้
วันนี้นะครับบาสก็มานำเสนอเพื่อนๆเรื่อง องค์ประกอบของความคิดสร้างสรรค์ที่แบ่งไปด้วยส่วนประกอบทั้ง4องค์ประกอบ ในหัวข้อที่1เรื่องความคิดริเริ่มซึ่งสร้างสิ่งใหม่ สร้างสิ่งแปลกคนแรกนะครับ ก่อนที่บาสจะไป บาสขอฝากวิธีการคิดริเริ่มสร้างสรรค์ประกอบไปด้วย2วิธี วิธีที่1การคิดริเริ่มสร้างสรรค์สิ่งใหม่ที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน วิธีที่2คือการนำสิ่งเดิมที่มีอยู่มาผสมผสานรวมกันให้เกิดเป็นสิ่งใหม่ ดังนั้นบาสขอฝากให้เพื่อนๆไปใช้ในชีวิตประจำวันในการคิดริเริ่มสร้างสรรค์สิ่งใหม่นะครับ สวัสดีค่ะ หลังจากที่บาสได้มาแนะนำองค์ประกอบของความคิดสร้างสรรค์ในข้อแรก เรียบร้อยไปแล้ว ตอนนี้เราก็จะมาพบกับกมลวรรณนะคะ กมลวรรณจะมาแนะนำองค์ประกอบของความคิดสร้างสรรค์ในข้อที่2ก็คือความคิดคล่องแคล่ว ไปดูกันเลยค่ะ เพื่อนๆคะ วันนี้กมลวรรณเจอปัญหาค่ะ คุณลุงแซนต้าเบื่ออาหาร กมลวรรณเลยต้องใช้ความคิดคล่องแคล่วในการคิดเมนูอาหารให้ได้จำนวนมากนะคะ กมลวรรณคิดออกแล้วค่ะ จับเวลามาเลย ข้าวต้มปลาไก่ต้มน้ำซุปแกงจืดผักกาดข้าวผัดปลาสลิดปลาทูทอดน้ำพริกอ่องทูน่ายำหมูสับน้ำพริกปลาร้า เป็นไงบ้างคะ กมลวรรณใช้ความคิดคล่องในการคิดสร้างสรรค์เมนูต่างๆ จับเวลาไม่มีปัญหาเลยนะคะ ค่ะ กมลวรรณขอมาสรุปนะคะ ความคิดคล่องแคล่วก็คือความสามารถในการคิดได้จำนวนมากในเวลาอันจำกัดนะคะ เพื่อนๆคะ อย่าลืมองค์ประกอบข้อนี้นะคะ เราจะต้องคิดให้คล่องแคล่ว เพื่อให้เราคิดได้จำนวนมากในเวลาอันจำกัด เราจะได้มีความคิดคล่องในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ เพื่อใช้ในการแก้ปัญหาด้วยนะคะ วันนี้กมลวรรณขอฝากความคิดคล่องแคล่วไว้ให้เพื่อนๆ ช่วยคิดและใช้ในชีวิตประจำวัน เพราะว่ากมลวรรณเรียนกับอาจารย์อัชรามาค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ อาจารย์ชลาเหรอครับ ถึงตาผมแล้วใช่ไหมครับ ได้เลยครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมกันนะครับผม วันนี้กันจะมาแนะนำองค์ประกอบของความคิดสร้างสรรค์ในข้อที่3ครับ คือความคิดยืดหยุ่น แต่กันเจอปัญหาอีกแล้วครับผม กันจะมาใช้ความคิดยืดหยุ่นในการแก้ปัญหา เพื่อนๆไปดูกันเลยครับผม ปัญหาที่กันเจอนะครับ พี่โจเซฟกับพี่แฮร์รี่ แย่งร่มกัน เพราะว่าตอนนี้ฝนกำลังตกหนัก เขาสองคนกลัวเปียกฝน เพื่อนๆช่วยคิดนะครับ ถ้ายืดหยุ่นแล้วใช้อันอื่นแทนร่มได้ไหมครับ ถ้าเพื่อนๆใช้ความคิดยืดหยุ่นแบบกันนะครับ เมื่อฝนตกเราไม่จำเป็นต้องแย่งร่มกัน เรามีวิธีแก้ปัญหาวิธีอื่น เห็นของข้างๆกันไหมครับผม ไม่ว่าจะเป็นแฟ้ม กระดาษ กระเป๋า เราสามารถมากันฝน แล้วใช้ได้ดีกว่าร่มอีกนะครับสรุปนะครับ กันก็มาให้ความหมายของความคิดยืดหยุ่นนะครับ ก็คือความสามารถในการคิดหาวิธีการหลายๆวิธีมาแก้ปัญหาแทนที่จะใช้วิธีการเดียว หรือวิธีใดวิธีหนึ่งเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆครับ ฝากความคิดยืดหยุ่นนะครับ ต้องรู้จักแก้ปัญหาหลายๆวิธีนะครับผมสวัสดีค่ะ ตอนสุดท้ายกันแล้วนะคะ องค์ประกอบของความคิดสร้างสรรค์ก็มาเจอกับปานะคะ ปาจะพาเพื่อนๆไปรู้จักหัวข้อที่4 ก็คือ ความคิดละเอียดละออ ไปดูกันเลยค่ะ ความคิดละเอียดละออคืออะไรกันคะปาจะพาไปดูผลงานวิชาองค์ประกอบศิลป์นะคะ ของเพื่อนๆที่ใช้ความคิดละเอียดละออในการสร้างผลงาน ผลงานแรกนะคะ เป็นของดาราวัน ถ้าสังเกตดูนะคะ มีความละเอียดในการใช้เส้น แลเงา ค่าน้ำหนัก แล้วก็การจัดภาพนะคะ มีความสวยงามค่ะ ผลงานต่อมานะคะของพันนิตาโตสันเทียนะคะ เป็นภาพองค์ประกอบศิลป์ที่จัดภาพโดยดอกบัวแล้วก็ล้อมรอบไปด้วยใบบัว สังเกตดูว่าการให้ค่าน้ำหนักนะคะ การจัดภาพมีความละเอียดนะคะ ใส่ใจให้รายละเอียด ไปดูผลงานสุดท้ายนะคะ เป็นของอรดาลิ้มบุญยประเสริฐ เป็นการจัดองค์ประกอบธรรมชาติที่มีใบไม้ซ้อนทับกันหลายใบ ให้ความละเอียดละออใส่ใจในลวดลายของผีเสื้อ แมลง พร้อมทั้งลวดลายของใบไม้ที่มีค่าน้ำหนักแสงเงา การจัดภาพได้สวยงามและมีความดุลยภาพในผลงาน ทั้งหมดเลยค่ะ สรุปได้ว่านะคะ ความคิดละเอียดละออก็คือการคิดรายละเอียด เพื่อขยายหรือตกแต่งความคิดหลัก ให้ได้ความหมายที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ในงานศิลปะเราสามารถคิดรายละเอียดหรือคิดตกแต่งนะคะ เพิ่มเติมในส่วนของการจัดองค์ประกอบให้ภาพนั้นสมบูรณ์และสวยงามอย่างมีคุณภาพ เพื่อนๆคะ ฝากเอาไปใช้ในการสร้างสรรค์งานศิลปะ ความคิดละเอียดละออทำให้งานของเพื่อนๆมีความละเอียดและสวยงามนะคะ สุดท้ายปาขอฝากไว้เรื่ององค์ประกอบของความคิดสร้างสรรค์ประกอบไปด้วย 4 องค์ประกอบย่อย ได้แก่ 1. ความคิดริเริ่ม 2. ความคิดคล่องแคล่ว 3. ความคิดยืดหยุ่น และ 4 นะคะ ความคิดละเอียดละออค่ะ ปาขอขอบคุณนะคะ ที่รับชมภาพยนตร์แอนิเมชัน อย่างไรก็ตาม ฝากองค์ประกอบของความคิดสร้างสรรค์ให้ทุกคนได้นำไปใช้ เพื่อจะได้มีการสร้างสรรค์สิ่งแปลกใหม่ แล้วก็ใช้การแก้ปัญหาในทุกๆวัน